ครับ วันนี้พามาเบิ้งนะครับ ขั้นตอนการตอนนอของสวนสุขใจนะครับ เอ่อ <coughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ๊ะนอนี่จังไดครับเนี่ยตอนนอเฮ็ดจังไดแด่นี่นอนี่ต้องอายุจังไดครับ
นอตอนนี้ก็อายุนี่ก็ประมาณสองปีกว่าแล้วครับ
อ๋อเป็นนอที่ใหญ่แล้วเนาะ
นอ
แก่แล้ว
แก่แล้วครับ
สองปีกว่า
หาก
ขนาดประมาณขาใหญ่กว่าขาแล้ว เออ อืม อันนี้ ขั้นตอนวิธีตอนให้ยังไงนะครับนี่
ก็ต้องเลาะเลาะเปลือกมันออกครับเลาะเปลือกมันนี่ครับ มัน เป็นแบบนี้ครับ
อืม
พอได้ห่อผ้าได้ห่อถุงพลาสติก
อืม ใส่อุปกรณ์หยังนะครับนี่ใส่เสียมสิ
ผมมีเสียมเสียมใหญ่
อ๋อนี่ครับเสียมใหญ่นะครับ
แล้วก็มีเสียมน้อยนี่ครับเป็นแต่งอีก
เสียมใหญ่เสียมน้อย
แต่มี เกี่ยวมีเกี่ยวไว้ถ้า ใหญ่ เกี่ยวไว้ถ้าดึงแต่งรายละเอียดครับ
แต่งอ๋อ
เก็บรายละเอียด
มีเกลียวน้ำ ครับ มีเสียมน้อยเสียมใหญ่ อ๋อเสียมใหญ่นี่เสียมพิเศษนะครับนี่ ใหญ่พิเศษแบนๆ โอ้ อ่ะแต่งกาบออกเนาะ ต้องให้เหลือขนาดนี้
อันนี้เขาต้องแต่งอีกครับแต่งเดี๋ยวเอาเกี่ยวแต่งรายละเอียดอีกตัวนี้
อ๋อแต่งเกลียว
มันเกลี้ยงๆจักหน่อย มันเป็นตาหักอ่ะนี่
อ๋อตัดหากออกน้ำสิ
ตาหักออก
อ๋อนี่ครับเอาเกลียวแต่งแผลครับ ให้เรียบ สังเกตนะครับมันจะไม่หักนะครับหัก ตาหักนี่นี่ มันจะเกิดง่ายนะครับ เกี่ยวแต่งไปเรื่อยๆครับ ให้เรียบให้แผลเรียบครับ หลังจากที่ เขาแต่งเรียบร้อยนะครับเฮ็ดหยังต่อครับนี่
เอ่อเป็นการห่อครับบัดนี้ไม่ใช่ได้ห่อ ห่อเขาก็ต้องมีเข็มก็ได้เย็บ เย็บ
เข็มนะครับเห็นป่ะนี่เข็ม
นี่ครับเข็ม
อ่าอ่าครับเข็มเย็บ
เย็บเย็บครับ
เย็บ ผ้ายางผ้ายางนี่เป็นผ้ายางแบบไรกันเนี่ย
บอกกันนะ ยางดำหัว นี่แหละครับ
ผ้ายางดำหนา
ครับ
ครับ
อ๋อ
นี่ก็อันนี้ไม่ได้ถึงว่าใส่หนาสุดครับอันนี้ประมาณใส่กลางๆ
อ่าใส่กลางๆ
ถ้าหนาหลายมันมันติดแข็งไปครับ อ่ามันแข็งไป
แล้วเขาก็เย็บนะครับเย็บ เย็บเย็บให้มันเป็นเป็นวงกลมเนาะ
ครับ มันเป็นถุง
ให้เป็นถุง
ครับ
ครับหลังจากเย็บแล้วขั้นตอนต่อไปคืออย่างครับเนี่ย
เอ่อมัดข้างล่างครับมัด มัดข้างล่าง
เชือกมัด
มัดข้างล่างก่อนครับ
อืมหัดข้างล่าง
เอามัดให้มันอยู่ในที่สุดครับ
ให้ยืดเลิกสุด
นี่เลย
อืม ครับหลังจากเขามัดมัดข้างล่างแล้วเนาะขั้นตอนต่อไป
มันใส่ขี้เลื่อยครับบัด
ใส่ขี้เลื่อยขี้เลื่อยธรรมดาเนี่ยครับเนี่ย
ธรรมดาครับแช่น้ำ
ครับ
แช่น้ำ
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 แช่น้ำชุ่มๆครับ
มันชุ่มครับ
ยัดให้ให้แน่น
นะครับ
ครับแล้วยัดยัดยัดแล้ว
งัดแนน
แน่นแล้วยังไงครับบัดนี้
มัด
มัดเชือก
มัดถังเทิงครับมัดปาก
บน
อ๋อเอาเสือกมัด มาข้างเทิงนะครับมัดปิด มัดให้แน่นนะครับ ให้แน่นตึงๆเลยดึงให้ตึง
มัดอีกเส้นนึงครับมัดกลางไว้
อ๋อแล้วก็มัดหัดกลางอีกทีนึงให้มันให้มันให้มันตึงๆบ่
ครับ
มันแน่นครับ
อ๋อให้มันแน่น
ถ้ายัดบ่แน่นมัน หากมันไม่ค่อยออกครับ
อ๋อ
มันจะออกซ่า
หากว่าแน่นหัดบ่แน่นหากสิออกซ่านะครับ หลังจากนั้น
เจาะ
เจาะหู
ครับเจาะหูไว้
อ่า
ให้ระบายน้ำ
ให้ระบายน้ำนะครับ
ครับ
อืมข้างล่าง
ใส่เลย
เป็นมาเสร็จพิธีแล้วครับข้างนอกนี่ แล้วแล้วครับ
ครับเรียบร้อยนะครับ
ครับ